ไงสมบัติเนี่ย ฮะ บาสอ่าคุณบาสแล้วคุณคุณนิว คุณนิวนะครับ ได้มาช่วย ได้มาช่วยใครครับ ได้มาช่วย อ่าได้มาช่วยพระอามกับพระแมนนะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นสูงแล้วครับ มีคนวัดมาช่วยอย่างดีเลยครับ ปัดกวาด หลังคานะครับ วัดหนองมะฟาน ปัดกวาดหลังคานะครับ ใบไม้ เศษไม้ ไม้ร่วงไม้หัก ไม้ผุนะครับ ตกลงมาใส่หลังคา แล้วก็ทำให้ โดยเฉพาะใบมะขามนะครับทำให้สังกะสี ผุไวนะครับ วันนี้ก็ คุณบาสกับคุณคุณบาสกับคุณดิวนะครับ ได้มาช่วยหลวงพ่อหลวงพี่นะครับ วันนี้ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วครับ วันนี้วันที่ สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับ อีกไม่ถึงเดือนก็จะถึงวันเข้าพรรษาแล้ว กวดเลยครับกวดลงเลยครับ อากาศกำลังดีครับ บ่ายสี่โมงห้าโมงนะครับ อืม กวดลงเลยครับ เออ เสร็จแล้วจะได้ตัดกิ่งไม้ที่มันเอาไปถนนนะครับ ยื่นไปถนนเดี๋ยวรถมาลำบากนะครับ เกี่ยวรถเกี่ยวอะไรเขา ครับ